สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชมสวนผัก เล็กๆในบ้านของน้องเจแปนนะคะ ดูสิน้องกำลังรดน้ำผักอยู่เลย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่ามีผักอะไรกันบ้าง เจแปน แปนรดน้ำผักอะไรครับ โอ้โห ทั้งผัก ผักเต็มเลย มีผักอะไรผักบุ้ง อะไรอีก โอ้อันนี้ผักกาดขาว ยังไม่โตนะ เหลืองละ เริ่มเหลืองละ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย โอ้โห
ต้นดัน
ไก่ชนกัน
ทำต้นดัน
ห้ามชนกันนะ ห้ามชนกันนะ โอ้โหอันนี้รดน้ำผักหรือว่ารดน้ำคนครับ หน้าเปียกหมดเลยเนี่ย <laughs> หัวก็เปียกหมดเนี่ย <laughs> มีผักอะไรบ้าง อันนี้เขาเขาเขาเรียกว่าอะไรผักไผ่ผักไผ่ภาษาภาษาภาษากลางเขาเรียกว่าผักอะไรอ่ะ ภาษาเหนือ ภาษากำเมืองบ้านบ้านเฮาเรียกว่าผักไผ่นะเจ้า อ้าวอันนั้นล่ะ ตรงนั้นผักผักสลัดนะคะ มีหลายสายพันธุ์ ไม่ค่อยจะโตเลยว่าต้นแค่นี้เอง ต้นไม่ใหญ่ ต้นเล็ก ต้นเล็กแค่นี้เอง โอ้โห ต้นเล็กแค่นี้เอง ไม่มีอะไร เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ผักเนี่ย ลืม ลืมชื่อละ ลืมชื่อเขาละ ตะไคร้ มะเขือมะเขือยาว มะเขือยาวเนี่ยเราเก็บเก็บกินไปละหนึ่งครั้งแล้ว ต้นเล็กเองมะเขือยาว มีผลอยู่ตรงนี้ไง นี่ไง นี่ลูกหนึ่งเนี่ย ไหนไหนเจแปน แปนแปนครับ ว่าหรือยังลูก เก่งมากเลยใช่ไหมรดน้ำผักได้แล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผัก อะไรนะ ผักอะไรนะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ สะระแหน่ เฮ้ย อะไรอ่ะ ใช่ไหม ลืมชื่อภาษากลางซะละ ภาษาบ้านภาษาเมืองบ้านเราก็เรียกว่า หอมด่วน อันนี้หอมแย่ หอมด่วนหอมแย่นี่นะ หอมป้อมเปอร์เนี่ย นี่คือหอมป้อมเปอร์ อันนี้คือ เอามา หว่านรวมกัน โอ้ยเหี่ยวแล้วลูกสงสัยมันร้อนจัด อุ้ยใบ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 มันงอจัง ตรงเนี้ยฮะแล้วว่ายังไงเนี่ย งอแต่ตรงเนี้ยว่ามันร้อน อันนี้คือหอมแย่ โอ้ยเก่งมากเลย รดน้ำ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 ก่อน น้ำมะเขือให้แม่ด้วยลูก เขือมะเขือ ไหนมะเขือมะเขือ นู่นนู่นมะเขือมะเขือ รดน้ำมะเขือนู่นนู่นนู่น นี่เนาะโอ้ยหน้าเปียกหมดแล้วเนี่ย หน้าก็เปียกหมดแล้ว เล่นน้ำด้วยรดน้ำเนี่ยโอ้เก่งวันนี้รดเองเลย เต็มสวนเลยวันนี้ อ่ามาทางนี้ นี่ รดนี่ นี่ต้นอะไรลูก ต้นน้อยนาเอามารดต้นน้อยนาก่อนโอ้ ต้นน้อยนาก่อนครับ นู่นอีกนู่นอีก เจแปนต้นกะเพราหนุนหนุนกะเพราลูกเออ กะเพรา นั่นมันหญ้าลูก กะเพรากะเพรา สองต้นสองต้นเออเก่งมาก ไม่ทำใจลุยเองนั่นนะแม่ รดให้เปียกเลย ชุ่มเลย นี่อีกนี่อีก อีกนี่อีก พริกพริกพริกโอ้พริก ต้นเล็กกระติ๊ดติ๊ดมีเม็ดแล้วเนี่ย เออแล้วตรงลงมากตรงโคนมันลูกเฮ้ยตรงโคนมันตรงนี้ลูกเออ อ่ะมาทางนี้อีกอีกอีกเออนั่นน่ะ สองต้นรดให้เปียกลูกรดให้เปียก อันนี้มานี่โอ้โห ฝนก็เย็นชื่นใจ ฝนก็เย็นชื่นใจ โอ้โห